ไอ้เหี้ยฟอร์จูเนอร์มาเว้ย
ไปเลย
แหมมึงเลยไอ้สัส
นี่มึงก็รอเขามั่งดิ
ชอบเลยนะอย่างเงี้ยพอทิ้งไปยาวเสร็จแล้วกูก็ไปชะลอขับเรื่อยๆก็ไล่มาแล้วก็ไปต่อ
สองว่า
ผ่าน
ฟอร์จูเนอร์แม่งเอาเว้ยไม่เลิกเว้ย
เนี่ยดังมั้ยล่ะฟิวฟิวฟิวเห็นไหม
ฟอร์จูเนอร์บอกรอกูด้วย
แดกรถเต่าแล้ว ทำเอฟห้ามาแดกรถเต่าแล้วเมื่อกี้
ไหนวะรถเต่า
รถเต่าแซงมาแล้วไง
รถต่อแซงมาแล้ว
เอาเหรอ
เอ๊ะรถซิ่งครับ
เออ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ฟอร์จูเนอร์มาแล้วเว้ย
ไม่เอาด้วย เฮ้ยมาแล้วยัน
ฟอร์จูเนอร์มาแล้ว
เหี้ย
ฟอร์จูเนอร์แม่งเร็วเว้ยสองคันเลย
ลูกสูบมิดแล้วเนี่ย โอ้ยพูด30ยังขึ้นไม่ได้เลยเฮีย โอ้ย
F5 ว่าโดนฟอร์จูเนอร์แล้วล่ะ
ไอ้บ้าโดนตัวเรื่องแล้ว
โดนแล้ว
แท็กซี่ขวางครับ อ้าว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 
ไอ้เหี้ยฟอร์จูเนอร์มันสูงจะโดดข้ามเลยวะเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เข้าแล้วพอแล้ว
นี่นี่นี่ฟอร์จูเนอร์ข้างหลังอีกมาอีกเลย
คันหลังไม่เอ้ยคันหลังคันหลัง
ไอ้นี่มันอ๋อฟอร์จูเนอร์ตัวใหม่เหรอ
เออเดี๋ยว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยวิ่งด้วย
ไอ้เหี้ยนี่เปิดไฟข้างเดียวเลยอ่ะ
มาแล้วเว้ยคันหลังไม่จบเว้ยคันหลังไม่เลิก
มาแล้วมาแล้ว ไอ้ไปแล้วยัดสวนไปเลย
ไอ้เหี้ยสองคันเลยเว้ยอย่ามาแล้ว
เฮ้ย
นี่อ่ะทีดีด้วย
นี่มีแพ็กเกจด้วยพี่เห็นป่ะเอาเงี้ย
ไปแล้วเว้ย
เรียกมาดับเลย
เก็บดิเก็บดิ จับแล้ว
เอาดีเอาดี
เอาแล้วเอาแล้ว
รถมึงแม่งเด้ง
หมอบดิอุ้ยเหี้ยไปใหญ่เลย
เออ เหี้ย108แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโพสต์ลงไอ้นี่ไอ้ ในช่องในกูใน YouTube กูมีช่องอยู่ใน YouTube
โอ้โหนะ
ไอ้เหี้ยแม็กหายแล้วมั้ง ยังอยู่ยังอยู่ รอด้วย อ๋อตามฟอร์จูเนอร์200อ่ะ
เออ เห็นปะห้าเนี่ย
เออ
ตามพอเยอะ200อ่ะ
เออเอาให้มันรู้ไปดิ
เออ
เออ เริ่มคิดแล้วล่ะกูทำ F5 มาทำไมเนี่ย
ดูมีนั่นด้วยอะไรวะ อะไรพี่ไอของ ECU อ่ะ
Smart Gauge เหรอ
เออ ต้องลงเปิดตารางแล้วอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ว่าลงเปิดตารางกูลงเอาล้อมาเก็บก่อนดีกว่า ว่าล้อหายที่เฮี้ยเลยนะ เฮ้ยอเมสเว้ย
นี่
อเมสเว้ย
ยกมือไหว้ดิครับเห็นไหม
แต่มาบูมอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
เอาเยี่ยฟอร์จูเนอร์ไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมเลยมึงไปอย่างเดียวเลย
โอ้ยมึงดู คือกะ เอาไปดิ
ไปดิไปดิ
หรือต้องให้จุดธูปเชิญอ่ะ ไปดิเอายังอีก
เอา มันจะเอายังไงยังไม่รู้ไงจะเอาไงกับชีวิตไง
ดื้ออีก ดื้ออีกเอ๊ะจะไปซ้ายหรือจะขวาเอ๊ะ
ประเทศไทย พอเราแซงปุ๊บก็ติดไฟเลี้ยว
เออ กวนตีน
หาย
ว่าฟอร์จูเนอร์กูว่าไปนอนรอที่บ้านแล้วแหละกูว่า
ไปไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
มันไปแล้วล่ะ
พอเล่นมันไปเลยเดี๋ยว
มันคงจะรอมึงอะ
แมงไงวะเนี่ย บีมดำไม่เป็นอย่างเงี้ย